สวัสดีครับ วันนี้ร้านตาเบิลจะมาเปิดการขาย Yamaha TMAX TechMax ห้าหกศูนย์ อันนี้เป็นโมเดลสุดท้ายนะครับ ก่อนที่จะเปลี่ยนโฉมมาเป็นตัว New TMAX ที่ ปีล่าสุดปีนี้นั่นเองนะครับ คันนี้ก็เป็นสีเขียวนะครับ เป็นสีเขียวด้านนะ บางคนอาจจะมองเป็นสีดำนะ แต่จริงๆออกเป็นเขียว นะครับ เขียวด้าน แล้วก็ มีการตกแต่งเพิ่มเติมแน่นอนนะครับ เห็นล้อเงาๆอย่างนี้ก็เป็นล้อพ่นสีทองมานะครับ สวยนะครับ ไม่มีลอกนะครับ แล้วก็ ยางเพิ่งเปลี่ยนนะครับ ยางเพิ่งเปลี่ยนเลยใหม่ๆเลย เป็น Pirelli Rosso นะครับ คันนี้เลขไมล์ไม่เยอะนะครับ เดี๋ยวให้ดูรายละเอียดรอบๆนอกนอกกันไปก่อนแล้วกัน นะครับ ตัว ครอบชิวหน้ามีการหุ้ม Carbon Kevlar นะครับ เป็นงานแท้ นะครับผม แล้วก็ฝาน้ำมันก็เป็น Carbon Kevlar ฝาปิดกรองตรงกลางนี้ก็เป็น Carbon Kevlar เหมือนกันนะครับ รวมถึงบังท่อนะครับ เป็น Kevlar แน่แน่นอนนะครับ ท่อ Akrapovic ตัวแพงเลยนะครับ ตัว สองรูนะครับ อันนี้เอาจุกลดเสียงออกเรียบร้อยแล้ว นะครับ เสียงเร้าใจแน่นอนนะครับ เป็นไทเทเนียมคอสแตนเลสแล้วก็ปลายเป็น Carbon นะครับ ล้อหลังก็เป็นล้อทองนะครับ สวยงามทีเดียว นะครับ ให้ดูรอบนอกก่อนแล้วกันนะครับ รถสีเดิมทั้งคันนะครับ มีกันดีด Carbon นะครับ คันนี้งานของที่ร้านเลย ใครสนใจกันดีด Carbon ไม่ให้น้ำมันกระเด็นเข้าไปอยู่ในซุ้มล้อเนี่ย ที่ร้านมีจำหน่ายนะครับ ตัวบังสายพานบนล่างนะครับ เป็น Carbon เช่นเดียวกันนะครับ ครอบ อ่าขาตั้งคู่ก็เป็น Carbon คันนี้ครอบพูเล่หลัง นะครับ ตัวนี้เป็นของ Rizoma แท้ ครับ อันนี้ก็ ห้าพัน กว่าบาทแล้วนะ สายพานเคมมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นสีฟ้าแล้ว นะครับ มาถึง ด้านหน้าอีกนิดนึง มีการติดตั้งสปอตไลท์นะครับ คู่บนคู่ล่างนะครับ จากร้านขวัญนะครับ สว่างทีเดียว แล้วก็แต่ก็เป็นของยี่ห้อเพีย ไม่รู้เห็นไหม พยายามจะปรับให้เห็นนะ แต่ก็แต่งเรียบร้อยแล้วนะครับ รถสีเดิมนะครับ สวยเลย มาถึง ด้านบนนะครับ ก็มีตัวยึดโทรศัพท์มือถือของ Motowood นะครับ แล้วก็ ชุดชาร์จ ยู เอส บี พร้อมกับตัวยึด Crash Bar นะครับ ตรงรุ่นเลย มีชาร์จโทรศัพท์มือถือได้ อันนี้ก็สะดวกดีนะครับสำหรับสาย touring ชิวหน้าเป็นชิวเดิมนะครับ แต่ว่ามีการติดฟิล์มให้เป็นออกสี สีชาเนาะหรือว่าสี ดำนั่นเองนะครับ ก็ยังมองเห็นทางได้ปกตินะครับเนี่ยครับ อาจจะมืดกว่าเดิมนิดนึง ถ้าใครไม่ชอบชอบใสๆก็ไปลอกออกนะ แต่เจ้าของทำไว้เพื่อให้มันดูรับกับตัวสีนั่นเองนะครับ โอเค อย่างอื่นก็ไม่มีอะไร ยางใหม่ กุญแจคันนี้ นะ กุญแจกุญแจ ช่องนี้ก็เป็นช่องเก็บของนะครับ แล้วก็มีช่องชาร์จโทรศัพท์ได้อีกชาร์จชุดหนึ่งนะครับ เป็นจุดบุหรี่ นะครับ กุญแจสวยๆนะครับ มาถึง เลขไมล์ ปื๊ดขออนุญาตปิดสปอตไลท์กันสว่างเกิน หมื่นสองพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้ากิโล ต้องบอกว่าไมล์น้อยมากนะ หมื่นสองพันแปด หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้ากิโลนั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวชิลไฟฟ้าแน่นอนนะครับ ตัวนี้ตัวท็อปแล้ว TechMax นะครับ จะต้องเป็นชิลไฟฟ้าเท่านั้น นะครับ แล้วก็จะมีปลอกมืออุ่นนะครับ ที่สามารถจะปรับระดับได้อีกสามระดับนะครับ แล้วก็เบาะอุ่นนะครับ ที่สามารถจะปรับได้อีกสามระดับนะครับ อุ้ยอุ้ยกดเกิน เดี๋ยวขอปิดก่อนเดี๋ยวร้อนก้นนะครับ เดี๋ยวมันหมด เดี๋ยวเติมให้รถเพิ่งเข้ามา ยังไม่ได้ล้างอะไรทั้งสิ้นนะ ให้ดูเลยสวยๆใสๆนะครับ มี cruise control นะครับ ตัวนี้มี cruise control แล้ว นี่ parking brake นะครับ แต่ โอ้ แต่เสียงเพราะนะ เสียงใสๆนะครับ และสำหรับ TechMax ตัวนี้แน่นอนนะครับ มีทั้ง Touring Mode แล้วก็ Sport Mode นั่นเองนะครับ กดปุ่มตรงนี้หน้าจอตรงกลางก็จะเปลี่ยนจากตัว T Touring เป็นตัว S Sport นั่นเองนะครับ เวลาขับขี่สามารถจะ ปรับเปลี่ยนได้ตลอดนะครับ ไม่จำเป็นต้อง หยุดรถก่อนนะครับ อาจจะต้องยกคันเร่งนิดนึงนะครับ เดี๋ยวให้ดู spot light spot light เนี่ยไฟจะอยู่ด้านนี้นะครับ สว่างแน่ นี่ อืม ให้ดูนะ แค่เปิดสปอตไลท์เนี่ย ไม่ต้องเปิดไฟหน้าเนี่ย <laughs> ก็สว่างแล้วนะครับ ไฟหน้าก็มี daylight อยู่ด้านข้าง นี่ เห็นไหมครับ สว่างมากนะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงสตาร์ทเครื่องยนต์กันดู ไฟท้ายแน่นอนนะครับ เป็นรูปตัว T นะครับ เวลาเบรกมันตัวนี้จะขึ้นมา เป็นรูปตัว T เดี๋ยวลองเบรกให้ดู อ่าครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องยนต์กับท่อเสียดู โอ้ เปิดไฟนานนี่แบตจะอ่อนได้นะ <laughs> รถไม่ค่อยได้ใช้ครับ ท่อก็เป็น Akrapovic นะครับ บิดมากไม่ได้ traction control ทำงาน นะครับ อันนี้ผมให้ดูรอบรอบคันก่อนดีกว่านะครับ สวยนะ ขออนุญาตดับเครื่อง เหม็นควัน พอดีเปิดแอร์ไว้ นะครับ เหม็นควัน เดี๋ยวคนถ่ายคลิปจะเมาแล้วก่อน อ่า มาดูของเอกสารกัน อืม ใต้เบาะนะครับ ทะเบียนนะครับ จะเป็นเลข แปดกยแปดแปดศูนย์หก นะครับ ภาษีไม่ขาดนะครับ เดี๋ยวต่อให้ จริงๆมันขาดแหละ ขาดเมษาหกห้า แต่ว่าเดี๋ยวผมต่อให้ นะครับ อันนี้เป็นคู่มือเนาะ ตอนนี้ก็ใบที่เขาเคย service ที่ศูนย์มาอะไรเงี้ย เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนอะไรนะครับ ก็เข้าศูนย์มาตรวจเช็คมาปกตินะครับ รถไม่มีขึ้นโค้ดอะไร มีกุญแจสำรองด้วยนะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอยู่นี่ อยู่นี่กุญแจสำรองนะครับ พร้อมบาร์โค้ดอยู่นะครับ อันนี้เป็น น่าจะเป็นตัวพูเล่หลังของ Rizoma ตอนที่ซื้อ อ่ะ ใช่แหละ เป็น ตัวครอบพูเล่นะครับถูชุดนี้ของแท้นะ ไม่ใช่ของจีนหลายพัน เป็นร้าน แยกขายไปแล้วป่านี้ โอเคนะครับ รถปีอะไร รถปี สองพันยี่สิบ ตรงปีนะครับ สองพันยี่สิบ แล้วก็จดปี สองพันยี่สิบ เลยนะครับ เดี๋ยวภาษีเดี๋ยวผมต่อให้ครับ ไม่ต้องห่วง แล้วก็คันนี้สวยวิ่ง หมื่นสองพัน นะ แต่เจ้าของเนี่ยเปลี่ยนยางให้ใหม่ละ ยางใหม่เลยนะ ไม่ใช่ยางเก่านะครับ ยางหน้าหลังนี่ก็เกือบหมื่นนะ Pirelli Rosso ตัวลายสายฟ้านั่นเองนะครับ ก็ เอาเป็นว่าใครสนใจยังไงก็สามารถไปดูรถได้นะครับ คันนี้จัดไฟแนนซ์ได้ไหม จัดไฟแนนซ์ได้นะครับ ก็จัดไฟแนนซ์ได้ สามแสนห้าหมื่น บวกบวกแล้วแต่เครดิตผู้เช่าซื้อนั่นเองนะครับ โอเค ก็ถ้าสนใจยังไงก็สอบถามมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง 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 นิดนึงครับ ลืมไปว่าคันนี้มีท่อเดิมให้นะ วางอยู่ตรงนี้นะครับ ท่อเดิมสวยๆนะครับ กิ๊บๆเลย ให้ไปด้วยนะครับ ไม่ต้องห่วงของเดิมเรามีเราให้ไม่มีกั๊กไม่มีเก็บนะครับ รถที่ร้านก็ยังมีให้เลือกซื้ออีกนะครับ มากมายหลายคันเดี๋ยวขอเปิดไฟก่อน พยายามจะเอารถมาจอด ที่ร้านแต่ว่าก็ยังไม่มีปัญญา ขยับมาหมด <laughs> ก็เลยตอนนี้ก็เลยต้อง ยังมีเก็บไว้ในโกดังอยู่ โอเค ก็ขอบคุณที่ติดตามกันแล้วกันนะครับ ผมสนใจคันนี้ก็มาดูได้นะครับ ตัว TechMax ราคาดีๆ เอ้ย ราคาผมยังไม่ได้บอกเลยวะ เกือบไปซะแล้ว คันนี้ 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 คันนี้เปิดขายที่ สี่แสน สี่แสนเท่าไหร่ดีวะ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพันบาทแล้วกันอะมา ผมเปิดขายที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท คุณได้ท่อแต่งไป ท่อตัวนี้คุณเบิกใหม่ ราคานะปัจจุบันตอนนี้ต้องมีประมาณเกือบ น่าจะมี ห้าหมื่น อะ ท่อเดียวนะ ห้าหมื่น นะ เท่ากับตัวรถเหลือแค่ สี่แสน เอง ไม่รวมกับอุปกรณ์ของแต่งอีกกระจุกกระจิก Carbon ครอบใส่ครอบบางบางพูเล่หลัง Rizoma อีกหลายพันบาทนะครับ ประมาณ ห้าพัน บาท ห้าพัน บาทได้ตัว ครอบด้านหลังของ Rizoma นะครับ ส่วนอะไรตกแต่งร้านเราก็ยังมีอยู่นะครับ พวกของ Rizoma ของแท้นะครับ ก็ยังมีสต็อกอยู่พวก อ่าไทซัน T-Max ไทซัน บี เอ็ม ดับเบิลยู เนี่ยเหลือเยอะเหลือเยอะมากนะครับ ก็ ลอง inbox เข้ามาสอบถามเรื่องของแต่งดูแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะส่งรายละเอียดให้อีกทีหนึ่งนะครับ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท จัดไฟแนนซ์ได้ สามแสนห้าหมื่น ถึง สี่แสน บาทนะครับ ก็อยู่ที่เครดิตผู้เช่าซื้อนะครับผม ใครสนใจซื้อสดราคาคุยกันนะครับ ขอบคุณที่ติดตามกันนะครับผม สวัสดีครับ